สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องแม่กำนัน สตอรี่นะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาปลูกไม้มงคลค่ะ ไม้มงคลนั่นก็คือ เนาะ อ่าต้นใบเงินค่ะเพื่อนๆ ต้นใบเงิน เป็นไม้มงคลประจำบ้านเรือนเราเนาะตั้งแต่ปู่ย่าตายายคนโบราณท่าน ก็บอกให้เรามีต้นใบเงินใบทองใบนาคนะคะ ติดบ้านไว้อย่าให้ขาดเพราะว่า อ่าความเป็นสิริมงคล นี้ใบของเขานะคะ จะใช้ในงานพิธีมงคลต่างๆนะคะสำหรับ ใบเงินทองนาคนะคะ อันนี้ต้นนี้คือต้นใบเงินค่ะอ่าลักษณะของต้นใบเงินก็จะมีพื้นใบสีเขียวนะคะ ใบเรียวแบบนี้ค่ะ ก็จะออกเป็นคู่คู่ใบแบบนี้นะคะเนี่ย เขาก็จะลักษณะเขาก็จะออกมา จากลำต้นเป็นคู่ใบแบบนี้นะคะ เป็นคู่เป็นคู่แบบนี้อ่าพื้นใบสีเขียวก็จะมี ลายด่างสีเงินค่ะเพื่อนๆนะคะ อันนี้คือลายด่างสีเงินนะ แต่ตอนนี้เขาจะมีออกสีทองนิดนึง แต่ว่าพอโตขึ้นเขาก็จะเป็นสีเงินนะคะ ตัวนี้นี่ก็คือใบเงินนะคะ ต้นใบเงินสำหรับต้นใบทอง ต้นใบทองจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ อันนี้คือต้นใบทองจะเป็นแบบนี้นะคะ อ่าพื้นใบสีเขียวเขาก็จะมีความด่างทองแบบนี้นะคะ เนี่ย อันนี้นะคะ อ่า เป็นความด่างทองแบบนี้ นี่คือต้นใบทองนะคะเพื่อนๆ เนี่ย อันนี้ คือต้นใบทองนะคะ มีพื้นใบสีเขียว มีความ มีความด่าง มีความด่างทองนะ สีเหลืองทองแบบนี้ เนี่ยนะคะ อ่า ลักษณะเขาก็จะ เนี่ย ก็จะขึ้นเป็น คู่ๆแบบนี้เหมือนกับต้นใบเงินนะคะ อันนี้คือด้านหน้าใบของต้นใบทองนะคะ หลังใบก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือใบทองค่ะ อันนี้เงินนะคะเนี่ย ดู อ่า บางบางคนก็จะบอกว่าต้นนี้เป็นต้นใบทอง แต่ที่จริงเขาเป็นต้นใบเงินนะคะ นี่หลังใบก็เป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ ลำต้น ลำต้นเขาก็จะมีสีเขียวอมชมพูนิดนึงนะคะสำหรับต้นใบเงินนะคะ เนี่ย สีชมพูอมเขียวนิดนึง แต่ต้นใบทองลำต้นเขาจะเป็นสีเขียวนะคะ อันนี้คือใบทอง นะคะ แล้วต้นใบนาค ต้นใบนาคจะเป็นแบบนี้นะคะ สำหรับต้นใบนาค ก็มีด้วยกันหลายแบบนะคะ จะเป็นนาคแบบนี้ ก็ อีกแบบหนึ่ง บางต้นก็เป็นสีม่วงเลยนะก็คือใบนาคเหมือนกันนะคะสีม่วงสีม่วงแบบว่าความด่างเขาอมชมพูต้นนั้นก็ใบนาคต้นนี้ต้นนี้ก็ใบนาคพื้นใบสีเขียว อ่ามีความด่างเป็นชมพูแบบนี้ อ่า สีเขียวอมม่วงม่วงนิดนึง จะออกเป็นสีเทาๆนะแต่มีความด่างเป็นชมพูแบบนี้เขาเรียกสีนาคเนาะเนี่ย อันนี้เขาเรียกใบนาคนะคะ ต้นนี้ นะคะ ต้นใบนาคเขาก็จะมีเนี่ยเห็นไหม เป็นแบบนี้นะคะ อ่าลำต้นเขา ก็จะเนี่ยเป็นสี ออกสีเขียวอมชมพูนิดนึงเหมือนกันกับต้นใบเงินนะคะ นี่คือต้นใบนาคอีกอีกแบบหนึ่งนะคะแล้วต้นใบนาค อีก แบบหนึ่งเดี๋ยวแม่กำนันจะเอามาให้ชมนะคะคลิปหน้าแม่จะนะ คลิปหน้าแม่กำนันจะเอาต้นใบนาคอีกชนิดหนึ่ง มาให้ชมนะคะคลิปนี้ดูต้นต้นนี้ไปก่อนนะคะ <laughs> ค่ะสำหรับการขยายพันธุ์เราสามารถที่จะ ขยายพันธุ์โดยการชำกิ่งนะคะเนี่ย ตัด ตัดกิ่ง ตัดกิ่งไปชำเขาก็ ขึ้นนะคะอันนี้แม่กำนันก็ตัดกิ่งชำนะคะเนี่ย เอากิ่งมาชำเลย อันนี้ก็กิ่งชำเห็นไหมคะนี่ เห็นไหมคะก็หักกิ่ง หักกิ่งเข้ามาชำเลยนะคะวันนี้อ่าตามความ อ่าวันนี้เนาะค่ะ จะมา ตามความบอกเล่าของคนโบราณแล้วเนาะผู้เฒ่าผู้แก่เพื่อนบอกไว้แม่กำนันก็จำไว้เนาะเพื่อเพื่อที่เราจะได้บอกลูกหลานต่อไป ในความเป็นมงคลของต้นเงินทองนาค อ่า เขาต้องอยู่รวมกันนะคะเนี่ย ถ้าเขาอยู่รวมกัน ความเป็นมงคลของเขาก็จะ ก็จะดีนะคะเนาะเขาบอกว่าให้ต้นเงินทองนาคเนี่ยอยู่ด้วยกันถ้าเป็นกระถางแบบนี้ ก็ให้ตั้งอยู่ด้วยกันแบบนี้แต่วันนี้นะวันนี้แม่กำนันจะ ปลูกสามต้นนี้รวมกันนะคะ รวมกันใส่กระถาง ใหญ่แบบนี้นะคะนี่ กระถางใหญ่เลยเนาะวันนี้จะปลูกรวมกันนะคะ จะปลูกรวมกันใส่กระถางเดียวไปเลยเนาะอันนี้ดินที่ปลูกนะแม่กำนันก็จะใช้ดินใบไม้หมักเนาะ ดินใบใบไม้หมัก ร่วมกับดินปลูก ดินปลูกทั่วไปนี่แหละค่ะบ้านเรานี่แหละเนาะดินตามบ้านเรานี่แหละอ่าเขาก็ชอบ ความดินร่วนซุยเราก็จะเอา อ่าดินที่ มีมีแกะผสมนิดนึงใบไม้หมักผสมนิดนึงเพื่อความร่วนซุยของดินเนาะ อันนี้ก็คือต้นใบเงินนะคะ ต้นใบเงิน เราก็จะใส่รวมกันไปเลยนะคะ ใส่รวมกันไปเลย ปลูกรวมกันแบบนี้แล้วก็จัดให้เข้าที่เนาะ สำหรับดินปลูกเรา เอา อ่า ก็ใส่แบบนี้นะคะ อันนี้เนาะ เนี่ย กำนันจะให้เขาอยู่รวมกันแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย แล้วเราก็ ใส่ดินปลูกเราเลย อืม เราตั้งเขาไว้แบบนี้แล้ว เราก็ เอาดินปลูกเรามาใส่เลย ค่ะ แบบนี้นะคะ มีพ่อแม่เราคนเฒ่าคนแก่ เขาก็บอกว่า ให้เราปลูกต้นเงินทองนาคแล้วเอาไว้ใกล้กัน ตอนนี้ ก็ปลูกไว้รวมกันไปเลยค่ะ เพื่อความเป็นสิริมงคล ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ สำคัญนะคะ ต้นใบเงินใบทองใบนาค เพราะว่า อ่า ผู้เฒ่าผู้แก่เพื่อน จะใช้ในงานมงคล พิธีมงคลต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ขึ้นบ้านใหม่ งานแต่งงาน งานบุญงานอะไรต่างๆ อ่า คนโบราณชอบใช้ใบเงินใบทองใบนาค ประกอบในพิธีนั้นๆนะคะ อันนี้สำคัญมากทุกบ้านควรมีติดบ้านไว้นะคะ อันนี้นะคะ นี่ เราก็จะปลูกเขาไว้แบบนี้เนาะ อันนี้ก็ ถ้าเขาเจริญงอกงามเราก็สามารถขยายพันธุ์ได้นะคะ ง่ายๆ เราก็แค่ตัดกิ่งไปชำเนาะ ไปชำไว้ ก็แค่นั้นเองเนาะ ง่ายๆสำหรับการขยายพันธุ์นะคะ สำหรับปลูกต้นเงินทองนาค ถ้าใครไม่ปลูกไว้กระถางเดียวแบบนี้จะปลูกไว้คนละกระถางแต่ ก็ต้องตั้งไว้รวมกันนะคะ ให้เขาอยู่ใกล้ๆกันสำหรับเงินทองนาคนะคะ คลิปนี้หวังว่าคงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ คลิปนี้แม่กำนันไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ